สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง อิคิ Podcast ใช้ชีวิตแบบที่อยากมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หนังสือคือชีวิต Podcast ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆจากการอ่าน เพื่อนำทางวิธีคิดให้ได้ใช้ชีวิตแบบที่อยากมีชีวิต และวันนี้เรามาพบกับบันทึกการอ่านจากหนังสือ เพราะขี้เกียจวุ่นวาย ชีวิตเลยสบายแบบนี้ กับกฎข้อที่ 9 ที่ชื่อว่า เพราะขี้เกียจก็เลยไม่คิดอะไรยากๆ ที่เขียนโดยคุณณโอยุกิ ฮอนดะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามฟังกันได้เลยนะคะ คุณณโอยุกิผู้เขียนนะคะ กล่าวว่าคนที่ชอบคิดเรื่องต่างๆให้ดูยากๆเนี่ย แท้จริงแล้วพวกเขาไม่ได้กำลังคิดเรื่องยากอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นคนประเภทคิดให้ยาก แล้วก็ทำเรื่องต่างๆให้ซับซ้อนมากขึ้นกว่าความเป็นจริง ซึ่งการทำเช่นนี้ค่ะ จะส่งผลให้การงานของเรานะคะ หรือผลงานของเราเนี่ยไม่ก้าวหน้าย่ำอยู่กับที่ ดังนั้นเนี่ยเราทุกคนควรที่จะฝึกคิดทำสิ่งต่างๆให้เรียบง่ายจนเป็นนิสัย เพราะความคิดที่ซับซ้อนแล้วก็ยากเกินไป จะไม่สามารถที่นำไปปฏิบัติได้จริง เมื่อคิดอะไรยากแล้วก็ซับซ้อนนะคะ จริงๆแล้วเจ้าของความคิดอาจจะรู้สึกฟิน แล้วก็รู้สึกพึงพอใจและภูมิใจในตัวเองมากนะคะ ว่าโหเรานี่ช่างสุดยอดอะไรเช่นนี้ คิดอะไรยากๆออกมาได้ แต่ในความจริงเป็นจริงแล้วอะค่ะ แม้ความคิดจะเลิศเลอขนาดไหน แต่ถ้านำไปปฏิบัติไม่ได้นะคะ หรือว่า คนอื่นฟังแล้วเนี่ยไม่อยากนำไปทำ มันก็เปล่าประโยชน์นั่นเองนะคะ ดังนั้นคุณนาโอยุกิจึงบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ไม่มีผลงานนะคะ อาจจะมีเหตุผลมาจากการเป็นคนที่มีความคิดที่ยากจนเกินไปจนเป็นอุปสรรคในการลงมือปฏิบัติ ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เราทำบางสิ่งบางอย่างซ้ำๆได้หรือทำอย่างยั่งยืนได้เนี่ยสิ่งเหล่านั้นต้องเป็นเรื่องง่ายที่ง่ายต่อการลงมือปฏิบัติหรือง่ายต่อการนำไปปฏิบัตินั่นเองนะคะ ถ้าขั้นตอนมันซับซ้อนหรือความเป็นความคิดหรือเป็นการปฏิบัติที่ยากและซับซ้อนมากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคในการนำไปลงมือทำนั่นเองคนที่ทำงานเก่งมักจะคิดอะไรง่ายๆไม่ซับซ้อน แล้วก็สิ่งที่เขาคิดอะค่ะจะ สามารถนำไปลงมือทำปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องได้จริงเสมอ แล้วก็หนึ่งในสาเหตุของคนที่ทำงานไม่ดี พวกเขามักจะคิดอะไรยากๆอยู่ในหัว โดยไม่รู้สึกตัวนะคะ ปัญหาคือเราไม่รู้สึกตัวว่าเรากำลังคิดอะไรที่ยากและซับซ้อนอยู่ทำให้ได้วิธีหรือกระบวนการและผลลัพธ์ในการลงมือปฏิบัติที่ยากและไม่สามารถทำซ้ำได้อย่างยั่งยืนตามไปด้วย ดังนั้นถ้าเราจะพิสูจน์นะคะ ว่าสิ่งที่เราคิดนั้นยากหรือง่าย คุณณโอยุกิแนะนำว่าให้เราลองอธิบายเรื่องที่คิดให้ผู้อื่นฟังค่ะ คือถ้าเรื่องง่ายๆเนี่ยเราจะสามารถอธิบาย ให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายนะคะ มันง่ายต่อการอธิบายอย่างชัดเจนตรงประเด็นแล้วก็เข้าใจง่าย ส่วนความคิดยากๆเวลาเราอธิบายอะค่ะ คำพูดของเราการสื่อสารของเราเนี่ยมันจะวกไปวนมาอยู่ในหัว ส่งผลให้ยากต่อการอธิบายให้ผู้อื่นเข้าใจง่าย แล้วก็ตัวเราเองก็จะรู้สึกว่าเราอธิบายได้ไม่ดีตามไปด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วความคิดที่ไม่สามารถสื่อสารหรือบอกกล่าวผู้อื่นได้จะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์หรือผลลัพธ์ใดๆ ซึ่งนำไปสู่การกระทำที่ยั่งยืน คุณณโอยุกิจึงบอกว่าเราควรมาฝึกความคิดให้เรียบง่ายขึ้น เพื่อนำไปสู่ผลลัพธ์และการลงมือทำได้จริง จะมีผลดีกับชีวิตมากกว่านะคะ ส่วนตัวมิ้งเองเมื่ออ่านบทนี้จบก็เกิดอาการเช่นนี้นะคะ ก็คิดในใจว่าโอ้โห นี่ฉันอยากจะมอบโล่ทองคำให้กับตัวเองจริงๆเลย มอบในฐานะอะไรนะคะ ในฐานะของการเป็นคนที่ชอบคิดอะไรให้มันยากๆแล้วก็ซับซ้อนเข้าไว้นะคะ หลายครั้งหลายคราวเนี่ย มิ้งเป็นอย่างที่คุณณโอยุกิกล่าวไว้เลยนะคะ คือคิดอะไรยากๆในหัว แล้วก็มักจะเป็นเช่นนั้นแบบที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะคะ มิ้งจะมารู้ตัวอีกทีก็หลังจากลงมือทำไปแล้ว เวลาแอสไซน์งานให้กับทีมงานทำสมัยก่อนนะคะ เพื่อนร่วมงานก็อาจจะบ่นว่ารู้สึกงานมันซ้ำซ้อน แล้วก็อาจจะรู้สึกโอดโอยนะคะว่าทำไมมันต้องใช้พลังงานในการลงมือทำมากมายขนาดนี้ สุดท้ายนะคะก็ส่งผลให้สิ่งที่บางสิ่งบางอย่างที่มันยากและซับซ้อนเกินไป เวลาที่มิ้งบอกให้ทีมงานช่วยปฏิบัติหรือลงมือทำหรือแม้กระทั่งตัวมิ้งเองนะคะมันก็จะทำให้เราไม่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้นานและต่อเนื่องอะค่ะเพราะว่า มันใช้เวลาแล้วก็พลังงานมากเกินไปทำไปแล้วไม่มีประสิทธิภาพหรือให้พูดง่ายๆนะคะก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้มันเหนื่อยเกินไปที่จะทำนั่นเองสิ่งที่เล่าไปก่อนหน้านี้ค่ะมันเป็น part ที่มิ้งเป็นเจ้าของกิจการนะคะแต่ว่าพอช่วงหลัง ที่ได้มีโอกาสมาทำงานวางแผนการเงินนะคะหนึ่งในหน้าที่ของที่ปรึกษาทางการเงินก็คือเราต้องทำอย่างไรก็ได้อะค่ะเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ลูกค้าผู้เป็นเจ้าของแผนการเงินตัวจริงเนี่ยลงมือทำแล้วก็ลงมือปฏิบัติตามแผนการที่เรานำเสนอให้ได้นะคะดังนั้นแล้วบทบาทหน้าที่ในการเป็นนักวางแผนการเงินกับบทบาทหน้าที่ของเจ้าของกิจการนะคะก็จะแตกต่างกันไปเพราะว่าการเป็นเจ้าของกิจการเวลาที่มิ้งคิดอะไรเนี่ยออกมาได้เราก็สามารถนะคะบอกให้ทีมงานเนี่ยถ้าเขาไม่เห็นด้วยอย่างน้อยเราก็ยังบอกเขาได้ว่าลองทำดูก่อนได้ไหมแต่ว่าในบทบาทของนักวางแผนการเงินนะคะเราสั่งลูกค้าไม่ได้นะคะว่าให้ช่วยลองทำดูหน่อยแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือใช้ศาสตร์และศิลป์ที่จะสนับสนุนให้ลูกค้าเกิดการลงมือทำให้ได้และหนึ่งในสิ่งที่มิ้งได้เรียนรู้จากการทำงานวางแผนการเงินก็คือแผนปฏิบัติที่เรียบง่ายอะค่ะแล้วก็ไม่ซับซ้อนมันจะส่งผลให้ลูกค้าเต็มใจ อยากจะทำตามแผนของเรามากกว่า ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในการวางแผนทางการเงินนะคะ หลายครั้งหลายคราวมิ้งต้องสื่อสารกับลูกค้าด้วยตัวอักษร เช่นการส่งข้อความทาง LINE หรืออีเมล มิ้งเป็นคนประเภทหนึ่งนะคะ ที่มักจะเผลอส่งข้อความยาวๆทาง LINE อยู่บ่อยครั้ง จนครั้งหนึ่งอะค่ะ มีลูกค้าท่านหนึ่งบอกมิ้งนะคะว่าคุณมิ้ง ช่วยพิมพ์แบบไม่ยาวได้ไหม เอาแบบกระชับกระชับอะค่ะ บอกได้เลย จริงๆบอกได้เลยนะคะว่าต้องทำอะไร 1 2 3 บ้าง โอ้พอมิ้งได้รับ feedback นี้จากลูกค้านะคะ ก็ได้ตระหนักถึงปัญหาในตัวเองเลยอะค่ะว่าโอ้เราน่าจะเป็นคนที่ พูดจาหรือพิมพ์ข้อความที่มันเยินเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันเลยเป็นสัญญาณเตือนมิ้งว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราควรจะต้องพัฒนาอย่างเร่งด่วนนะคะ ดังนั้นทุกวันนี้ค่ะเวลาจะส่งข้อความอะไรหาลูกค้าก็พยายามจะเขียนให้กระชับหรือถามตัวเองว่าข้อความแบบนี้เราควรส่งช่องทางไหนดีนะคะ เพราะว่าจริงๆช่องการเลือกช่องทางในการส่งข้อความก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ บางข้อความที่ เป็นข้อความยาวๆมี ขั้นตอนในการปฏิบัติลงมือทำในระดับหนึ่งหรือว่าส่งไปแล้วเนี่ยลูกค้าเขาอาจจะไม่ได้สะดวกอ่านตอนนั้นในทันทีอะค่ะ จริงๆแล้วเราควรจะส่งทางอีเมลนะคะ ส่วนทาง LINE เนี่ยอาจจะเป็นข้อความสั้นๆที่อาจจะบอกลูกค้าค่ะว่าโอเคเราส่งอีเมลให้แล้วนะอย่างไรรบกวนลองไปพิจารณาในอีเมลดูหรือข้อความบางอย่างที่สั้นๆไม่ได้เป็นภาระในการอ่านของลูกค้ามากนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเลือกช่องทางในการสื่อสารก็จริงๆมีหลายทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง LINE ทางอีเมล การอัดคลิปอธิบายโทรพูดคุยหรือนัดเจอกัน เราก็ควรที่จะต้องพิจารณาให้เหมาะสมกับสารที่เราส่งไปด้วยนะคะ ว่าช่องทางไหนน่าจะดีและเหมาะสมกับสารที่เราต้องการสื่อส่วนเวลาคิดแผนการดำเนินการทางด้านการเงินนะคะ จริงๆแผนการเงินเนี่ยจะว่าเรียบง่ายก็เรียบง่ายนะคะ แต่ในบางอารมณ์จะว่าซับซ้อนก็ซับซ้อน หรือตัวมิ้งเองคิดให้มันซับซ้อนเองก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าเวลาคิดแผนการดำเนินการทางด้านการเงินนะคะ หลังๆมิ้งมักจะต้องถามตัวเองอยู่เสมอเลยว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันมีวิธีที่เรียบง่ายกว่านี้หรือเปล่า หรือว่าเราจะอธิบายเรื่องยากๆให้ใช้เวลาไม่นานหรือเข้าใจง่ายได้อย่างไรนะคะ หลายครั้งหลายคราวเนี่ยแม้จะคิดได้เช่นนี้ แต่ว่าเวลาพอ คิดเป็นแผนออกมาแล้ว หรือลงมืออธิบายให้ลูกค้าฟัง ก็จะพบว่ามันก็ยังยากแล้วก็ซับซ้อนอยู่ดีสำหรับมิ้งนะคะ ดังนั้นมิ้งจึงตอบตัวเองได้ว่าปัญหาเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่วิธีการอธิบาย แต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหานะคะ มันไม่น่าที่จะเป็นวิธีการอธิบายของเรา แต่ว่าต้นตอหรือสาเหตุของการที่เราอธิบายได้ไม่ดีเนี่ย มันน่าจะมีต้นตอมาจากความคิดหรือวิธีคิดในหัวของเราที่ซับซ้อนเกินไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเนื้อหาบทนี้ของคุณนาโอยุกิก็ได้ส่งสัญญาณให้มิงทราบว่า นี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่มิ้งยังคงต้องพัฒนาต่อไปนะคะ มิ้งรู้สึกว่าเวลาอ่านหนังสือแล้วได้สัญญาณเตือนบางสิ่งบางอย่างจากผู้เขียนนะคะ ว่าเราต้องพัฒนาปรับปรุงในเรื่องไหนบ้าง มิ้งมีความรู้สึกว่ามันเป็นคุณูปการในการอ่านหนังสืออย่างแท้จริงเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเรามองไม่เห็นตัวเอง แต่ว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเรามีโค้ชหรือผู้เชี่ยวชาญที่มาให้คำแนะนำส่วนตัวให้เราพัฒนาจุดบกพร่องของตัวเราเองที่เรามองไม่เห็นนะคะ เราก็จะได้พัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับการอ่านด้วย ดังนั้นสำหรับบันทึกการอ่านในบทนี้ค่ะ มิ้งก็เลยอยากมาชวนเพื่อนๆที่เป็นคนที่คิดซับซ้อนเหมือนมิ้งนะคะ มาคิดเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆกันดูนะคะ สำหรับวันนี้มิ้งก็คงต้องขอลาไปก่อน แล้วก็ถ้าหากบันทึกการอ่านในบทนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมิ้งก็คงดีใจมากๆนะคะ ก็ไว้พบกันใหม่กับบันทึกการอ่านหรือพอดแคสต์หนังสือคือชีวิตในตอนต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ